พอเราเริ่มอายุมากขึ้นค่ะ ปัญหาสุขภาพก็ตามมาเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน เป็นความดัน แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ แต่พอเริ่มที่จะอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะออกกำลังกายได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน จะปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการใช้สายตาด้วย แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันมาดูแลสุขภาพ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติกินกาแฟนะคะยี่ห้ออื่นๆค่ะ จะใจสั่นมากเลย ตอนนี้ค่ะมาเจอ Dee Coffee นะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ดื่มตัวนี้แล้วใจไม่สั่นค่ะ เพราะว่ามีสารสกัดที่ดีต่อสุขภาพ สามสิบห้า ชนิดกันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ ดื่มแล้วก็ต้องติดใจ รสชาติดีกลมกล่อม และที่สำคัญค่ะ ก็เป็นกาแฟสุขภาพที่ไม่มีผลข้างเคียงด้วย ดื่มแล้วใจไม่สั่น และเรารู้สึกว่าสุขภาพของเราดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายได้อย่างสบายเลยค่ะ จะเดินจะเหินจะลุกจะนั่ง โอ้โห สบายใจมากๆ สามารถเล่นกับลูกหลานได้อย่างสบายใจ อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลสุขภาพค่ะ สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง Dee Coffee ค่ะ
ผมชื่อเดียนะครับ มีปัญหาในเรื่องของเอ่อข้อนะฮะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่านะฮะ ข้อมือนะฮะหรือข้อศอกต่างๆเนี่ย ผมจะมีประสบปัญหาเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่า มันจะยึดนะฮะแล้วก็มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ได้ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะฮะหรือว่าเวลาที่ระหว่างวันเนี่ยเราทำงานเราใช้โทรศัพท์นี่ใช่ไหมฮะ เอ่อเราใช้เล่นมือถือนานๆเนี่ย นะฮะพอหลังจากที่วางมือถือไปเนี่ยผมรู้สึกว่าข้อนิ้วต่างๆเนี่ยครับมันยึดนะฮะแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วบางครั้งเนี่ยที่เราถ้าเรายืดไปสุดเนี่ยมันจะเกิดความเจ็บปวดนะฮะ เข่าก็เหมือนกันนะฮะพอช่วงหลังๆเนี่ยผมออกกำลังกายหนักขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นขี่ปั่นจักรยานนะฮะหรือวิ่งหรือแม้แต่เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยครับตรงข้อเข่าเนี่ยจะรู้สึก อ่ามีอาการปวดนะครับแปล๊บๆนะครับแล้วก็มีเสียงดังเวลาเราลุกนั่งนะครับหลังจากที่ได้ทานกาแฟ Dee Coffee ไปเนี่ยครับซึ่ง Dee Coffee เนี่ยจะมีส่วนผสมของสมุนไพรสามสิบห้าชนิดนะฮะแต่หนึ่งในสามสิบห้าชนิดเนี่ยเขาจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะฮะ ตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์เนี่ยจะเป็นองค์ประกอบของนะฮะเส้นผมเล็บนะฮะแล้วก็ข้อเส้นเอ็นต่างๆของร่างกายเพราะงั้นพอเรามีอายุมากขึ้นเนี่ย คอลลาเจนไตรเปปไทด์เนี่ยมันก็จะลดลงถูกไหมฮะซึ่งคอลลาเจนเหล่านี้ร่างกายผลิตเองไม่ได้เราได้มาจากการที่เราบริโภคอาหารเข้าไปนะฮะก็ต้องยอมรับว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการดูดซึมคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะลดลงนะฮะจากอาหารหรือว่าแม้แต่ เอ่อวิธีการปรุงอาหารเนี่ยถ้าปรุงโดยผิดวิธีเนี่ยคอลลาเจนก็จะสูญสลายไปกับความร้อนเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใครที่มีปัญหาเหมือนผมเรื่องข้อเข่าเรื่องเส้นเอ็นเรื่องอะไรพวกนี้ฮะ ผมแนะนำเป็นกาแฟ Dee Coffee ตัวนี้เลยครับเพราะว่ากาแฟ Dee Coffee เนี่ยเขามีสารสกัดจากคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะฮะผสมกับสมุนไพร นานาชนิดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีถั่งเช่าด้วยนะฮะก็คือสำหรับคนที่ทำงานหนักนะฮะใช้สมองเยอะๆหรือว่าเครียดจากการทำงานหรือว่าหักโหมตัวนี้จะช่วยซ่อมสร้างเสริมนะฮะส่วนที่สึกหรอของของเอ่อข้อเข่าหรือว่าส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยหลังจากที่ทานเข้าไปเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะผมทานกาแฟ วันละเอ่อสองครั้งนะฮะผมดื่มตอนเช้าก่อนไปทำงานนะฮะแล้วก็เอ่อมีช่วงกลางวันนะครับผมดื่มไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมเริ่มรู้สึกได้ว่าข้อต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้นนะครับการเดิน ขึ้นลงบันไดนะฮะทำได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดในขณะที่เราลงน้ำหนักไปที่เท้านะครับ รู้สึกดีเลยครับว่าเอ่อตัวนี้ตอบโจทย์เราได้มากนะครับแล้วแถมยัง ตอบโจทย์ในเรื่องทานกาแฟได้อีกด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบทานกาแฟนะฮะกลิ่นและรสเนี่ย หอมนะฮะทานง่ายนะฮะสำหรับใครนะฮะที่ชอบทานกาแฟนะฮะแล้วก็อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับกาแฟ Dee Coffee สุขภาพดีกาแฟดีต้อง Dee Coffee ครับ
เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายตีกอล์ฟเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดปัญหานะครับปวดไหล่ช่วงแขนคิดว่ามันเป็นโรคของคนสูงวัย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับจนมีวันหนึ่งนะครับผมเนี่ยได้เจอกาแฟยี่ห้อหนึ่ง Dee Coffee ของเขาเนี่ยมีส่วนผสมของสมุนไพรสามสิบห้าชนิดเห็ดหลินจือถั่งเช่าคอลลาเจนรังนก ซึ่งเราก็คิดว่าเออน่าจะลองดู ก็เลยซื้อมาลองดู ตัวนี้นะครับ Dee Coffee หลังจากที่ทานไปหนึ่งอาทิตย์รู้สึกได้เลยนะครับว่าอาการต่างๆที่เป็นปวดข้อปวดเข่าเนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆมาลองดูนะครับผมยืนยันว่าได้ผลจริงๆสุขภาพดีกาแฟดีต้อง Dee Coffee อืม อร่อยด้วยครับ